ไม่ขึ้นหรอ ฉันตั้งปุ่มเป็นข้างเมาส์อ่ะ อ๋อ อุ้ยแล้วเขาให้เรามาทำไม แกปุ่มข้างเมาส์ฉันพัง ปุ่มข้างเมาส์ฉันพังอ่ะ ตอนแรกฉันเอาไว้ไอ้นี่เว้ย เอาไว้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไว้ เอาไว้แผ่นระเบิดอะไอ้ที่แม่งค้างแล้วแบบหงุดหงิดมาก
There, on my way.
เยอะมาก แล้วเข้าเป็นไงบ้างอะเดินได้ปกติแล้วใช่ไหม อยู่ใกล้ๆฉัน
Shoot.
อ่ะ เอาสิเอ้ยไม่
Embarrassed.
โคตรเท่
One enemy remaining. All dead. And I'm still hungry.
What the fuck ทุกคน คลิปให้หน่อย คลิปยังไง มันดูย้อนหลังได้ไหม เฮ้ย โคตรเก่ง เก็บสี่ไปดิ มันคลิปได้ปะวะ ไหนดูดิ Oh no กดยังไงอะต้นทำให้หน่อย เก็บช็อตเมื่อกี้ให้ฉันหน่อย สวัสดีครับ ติชินใช่ไหม ติชิน
Raise. Uh. Spike planted. Reloading. Cutting their vision. Three souls.
One enemy remaining.
Four dead. Still in sight.
เชีย เชีย เชียแล้วกูมาเล่นใน YouTube แล้วกูเก็บ ace ฮัลโหลทุกคน
Ace.
ไอ้ก็จะ ace
Thank you. I was
Holy shit เก่งไหม
Reyna, remind me to never piss you off.
โคตรเท่เลย เอาเรื่องจัดเลย เฮ้ย ใครก็ได้คลิปให้หน่อยทำไม่เป็นอะ หรือว่ามันดูย้อนหลังได้อยู่ โอ้ยวันนี้เอาเรื่องมาก เฮ้ย ทุกคนลองมีใครเหลือสักห้าบาทสิบบาท ลอง donate TIPME พี่ได้ไหมพี่อยากรู้ว่ามันจะขึ้นแจ้งเตือนหรือเปล่า น้องปื้มสวัสดีครับ เมื่อกี้พี่เก็บ ace อะติชินเห็นป่ะเมื่อกี้เราเก็บ ace นะ เอาเรื่องมากค่ะโป๊สวันนี้ Fuck you Fuck you
Spike down A.
Enemy.
I know exactly where you are. One enemy remaining.
เห็นครับพี่ พี่ตื่นเต้นอะกับสิ่งที่พี่ทำลงไป พี่อยากได้คลิปตอนที่พี่ได้เอ็ดเดี๋ยวนะ เราลง stream ปุ๊บมันจะเห็น เอยมันจะแบบมันจะได้ไอ้นี่ปะ